อ่านภาษาพาทีหน้าเจ็ดสระอาค่ะ อ่านแจกลูกสะกดคำ สระอา กอ อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา กอ อา กา กอ อา กา คำว่ากา มีสองความหมาย คำแรกหมายถึงนกชนิดหนึ่งที่มีตัวสีดำ คำว่ากาคำที่สองหมายถึงกาที่เอาไว้ต้มน้ำค่ะ ตอ อา ตา ตอ อา ตา คำว่าตาในนี้มีสองความหมายค่ะ คำแรกหมายถึงดวงตา คำที่สองหมายถึงคุณตาที่เป็นคุณพ่อของคุณแม่ค่ะ ปอ อา ปา อ อา อา